วันนี้มาถ่ายงานกับทางมองชูคร <HHH> ับก็จะเป็นคอนเซปต์ว่าคำที่มีคุณค่าครับผมอย่างเช่นแบบคำว่ารักคำของฉันคำของเธออะไรประมาณนี้ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมีคู่ซีคนใหม่แล้วครับครับผมก็นี่นะครับเป็นคู่ซีคนใหม่ของเอียงก็คือน้องซีนะนี่นะครับผมก็มีเหมือนกัน ผู้ซีของผมน้องวิสกี้ครับก็คือหนูเปลี่ยนคู่แล้วหนึ่ง